ป้าลองดูสิเนี่ย
สั่งหมอนมาค่ะ
ป้าป้า
สั่งหมอนเพื่อสุขภาพนะคะ สั่งมาสองใบนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย
ไม่รู้มันจะ
มีคำแนะนำด้วย หมอนยางพารานะคะ
มาถ่ายตรงนี้
แกะลองเบิ่งพี่น้องแกะลองเบิ่ง
เดี๋ยวมันเห็นหน้าอก
ยังไม่แกะนะคะ ยังไม่แกะก็ดูชิ้นเล็กนิดเดียวนะคะ เราแกะออกแล้วก็ใหญ่มากนะคะ เราแกะออกแล้วก็ดูใหญ่มาก นี่ค่ะ โอ้โห นะคะ เนี่ย หนึ่งลูกหนึ่งใบนะคะ หนึ่งใบ ใหญ่มาก หมอนยางพารานะคะ แล้วเขาก็แถมผ้านะคะ
เห็น
ผ้าสองผืน หนึ่ง นะคะ แล้วก็ อันนี้อีก
อันนี้ผ้านอน
สองผืน นะคะ
ผ้านิ่มๆผ้านิ่ม
สองลูกนะคะ
แขนอย่างโน้น
นะคะ ใหญ่ยาว แล้วก็แถมนี่ อันนี้ของแถม นะคะ โอเคค่ะ น่านอนมาก